Wow.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี ทริคดีๆจะมาแนะนำในการสร้างสำเนียงสำหรับคนที่เล่นกีตาร์มาเป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับผมบางคนอาจจะสำเนียงทำยังไงให้มันได้สำเนียงกับหลายๆคนพูดถึงนะครับลองมาดู ตามตัวอย่างที่ผมเล่นไปใน ช่วงแรกนะครับผมเป็นสไตล์แบบ blues นะครับก็หลายๆท่านที่เล่นมา สักพักนึงแล้วจะน่าจะรู้จักกับ scale pentatonic นะครับ scale 5 เสียง pentatonic ตอนนี้ จะยกตัวอย่างใน A minor pentatonic นะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะ A minor pentatonic นะฮะถ้าเราเล่นตรงๆเลยก็จะเป็นสำเนียงบ้านเราหรือเป็นเอเชียนั่นเองนะ
Wow.
อันนี้คือแบบตรงๆสำเนียงบ้านเรานะครับคราวนี้เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มสำเนียงขึ้นไปคือ ทริคแรกเลยคือ เบนสายครับผมหรือว่าดันสายนิดนึงให้มันมีความเหนือของเสียงผมจะยกตัวอย่าง นิ้วชี้ช่องที่5สายที่3นะครับปกติถ้าเกิดเราเล่น ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นโน้ตตรงๆเลย คราวนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มการ bending เข้าไปมันจะเป็น เห็นไหมฮะนิ้วชี้ผมจะโน้ตเนี้ย กับเพิ่มการสั่นสายเข้าไปนะฮะ มันจะได้สำเนียง blues ขึ้นมาทันทีโดยที่ยังไม่ต้อง เปลี่ยนโน้ตหรือว่าเพิ่มโน้ต scale อื่นๆเข้ามาช่วยเลยนะฮะ เห็นไหมฮะอย่างผมกลับมาที่สาย4ช่องที่5จะทำให้ได้สำเนียงอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็จะเพิ่มสำเนียงขึ้นมาได้เราสามารถทำ ถามว่าสามารถทำทุกโน้ตได้ไหมลองทำ ถ้าเป็นโน้ต root เนี่ยก็ไม่ต้องเบนมากก็ได้เพราะว่าถ้าเบนมากไปเสียงมันจะเหน่อๆเพี้ยนๆก็ได้นะจริงๆแล้ว เห็นไหมฮะผมจะดึงลงนิดนึง ลองไปฝึกกันดูแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ